สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูบุษบานะคะ จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เรื่องตัวหารร่วม และการหาหรมนะคะ ตัวหารร่วมและการหาหรมนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถหาตัวหารร่วมของจำนวนนับตั้งแต่ 2จำนวนขึ้นไปได้ และหาหรมหรือตัวหารร่วมมากนะคะ ของจำนวนนับเหล่านั้นได้ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะจำนวนนับที่กำหนดมาให้ในกระถางดอกไม้อันนี้มี 11 กับ 13 ตัวประกอบของ 11 มี 1 กับ 11 ตัวประกอบของ 13 ก็มี 1 กับ 13 นะคะ ตัวประกอบของ 14 กับ 15 ก็มี 14 ก็มี 1 มี 2 มี 7 14 ส่วนตัวประกอบของ 15 ก็มี 1 มี 3 มี 5 มี 15 นะคะ ตัวประกอบของ 16 ก็มี 1 มี 2 มี 4 มี 8 มี 16 17 ก็มี 1 กับ 17 นักเรียนคงไม่สงสัยนะคะว่าตัวประกอบของสิ่งเหล่านี้คืออะไร ตัวประกอบก็คือตัวจำนวนนับที่หารตัวจำนวนนับที่กำหนดได้ อย่างเช่น 16 ก็มี 1 มี 2 มี 4 มี 8 ที่หาร 16 ได้ลงตัว ส่วน 17 ก็มี 1 กับ 17 นะคะยังพอเข้าใจนะคะ18 กับ 19 ตัวประกอบของ 18 ก็คือตัวจำนวนที่หาร 18 ได้ลงตัวก็มี 1 มี 2 มี 3 มี 6 มี 9 มี 18 ส่วน 19 มีแค่ 2จำนวนคือ 1 กับ 19 ที่หารลงตัวนะคะ ที่เป็นตัวประกอบของ 19 20 กับ 27 นะคะ 20 มีตัวประกอบอยู่ 1 2 4 5 10 20 ส่วน 27 มี 1 มี 3 มี 9 มี 27 นะคะ ยกตัวอย่างมาหลายกระถางแล้วนะคะ นักเรียนจากที่ยกตัวอย่างมาหลายกระถางแล้ว ไม่มีตัวประกอบร่วมเลยนะคะ แต่ 16 กับ 20 มีไหมคะ นักเรียนลองดูนะคะ ตัวประกอบร่วมมีนะคะ ดูยังไงนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ 16 ก็มีตัวที่หาร 16 ได้ลงตัวมี 1 มี 2 มี 4 มี 8 มี 16 ส่วน 20 ก็มี 1 มี 2 มี 4 มี 5 มี 10 มี 20 ดังนั้น 16 มี 1 20 ก็มี 1 16 มี 2 20 ก็มี 2 16 มี 4 20 ก็มี 4 แสดงว่าเป็นตัวหารร่วม หารร่วมยังไงคะ คือ 1 กับ 2 4 หาร 16 ก็ลงตัว แล้วก็หาร 20 ลงตัว จึงเรียกว่าเป็นตัวหารร่วมนะคะ หรือตัวประกอบร่วมของ 16 กับ 20 เห็นไหมคะนักเรียนดูต่อนะคะ ตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดคือ เรียกว่าตัวหารร่วมมาก หรมนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ ตัวหารร่วมของ 16 และ 20 คืออะไรคะ ย้อนกลับไปดูไหมคะ ย้อนกลับไปดูนิดนึงนะคะว่า นี่ มีอะไรบ้างคะ มี 1 มี 2 มี 4 แล้วก็มี 1 มี 2 มี 4 เห็นไหมคะ นี่ตัวหารร่วมมากที่สุดคือ 16 และของ 20 คือ 4 แต่ตัวประกอบร่วมมันมี 1 มี 2 มี 4 นะคะ แต่ถามจำนวนที่มากที่สุดนะคะ นี่ตัวที่มากที่สุด เพราะว่าตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดเรียกว่าตัวหารร่วมมาก หรือหรม ดังนั้น ตัวหารร่วมมากของ 16 และ 20 ก็คือ 1 กับ 2 และ 4 ย้อนกลับให้ดูเมื่อสไลด์เดิมนะคะ แต่เขาถามว่าตัวหารร่วมมาก หรือวงเล็บหรมของ 16 และ 20 คืออะไรคะ คือ 4 เพราะมีค่ามากที่สุด ใช่ไหมคะ เพราะนั้นพอเข้าใจไหมคะนะดูต่อนะคะ หาหรมของ 18 และ 27 หาไปแล้วใช่ไหมคะ เจอแล้วใช่ไหมคะนักเรียนลองดูนะคะ หารตัวประกอบของ 18 ได้แก่อะไรบ้าง ก็คือหาตัวจำนวนนับที่หาร 18 ได้ลงตัว และก็หาร 27 ได้ลงตัว 18 มีอะไรคะ ตัวหารร่วม หาตัวหารร่วมของ 18 กับ 27 ก็ต้องมาดูที่ตัวประกอบก่อนใช่ไหมคะ ตัวประกอบของ 18 มี 1 มี 2 มี 3 มี 6 มี 9 มี 18 ตัวประกอบของ 27 ก็มี 1 มี 3 มี 9 มี 27 แต่เขาถามว่าตัวประกอบร่วม ตัวประกอบร่วมก็คือที่มีทั้งใน 18 และก็มีทั้ง 27 หรือหารลงตัวทั้ง 18 และ 27 มีอะไรบ้างคะ มี 1 มี 1 นะคะ 2 18 มี 2 แต่ 27 มีไหมคะ ไม่มีใช้ไม่ได้ 3 18 มี 3 27 มี 3 ดังนั้น 3 เป็นตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วม 6 18 มีแต่ 27 ไม่มี ก็ไม่ใช่ตัวประกอบร่วมนะคะ 18 มี 9 27 ก็มี 9 แสดงว่า 9 เป็นตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วม เพราะหารได้ทั้งลงตัวทั้ง 18 และ 27 จึงเป็นตัวหารร่วม 18 27 ไม่มี ดังนั้นตัวหารร่วม หรือตัวประกอบร่วมของ 18 กับ 27 ก็คือ 1 3 9 แต่เขาถามหรมคือตัวหารร่วมมาก ก็คือตัวหารร่วมที่มากที่สุดในที่นี้คือเลขอะไรคะ เลข 9 ดังนั้นหรมของ 18 กับ 27 ก็คืออะไรคะ 9 นะคะ อันนี้คือ 2จำนวนที่ทำไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ แต่ครั้งต่อไปค่ะ ย้อนมาดูนะคะ อันนี้หาหรมของ 18 กับ 27 และ 36 มีเพิ่มมาอีกนะคะ หาหรมของ 18 กับ 27 แล้วก็ 36 3 จำนวนนะคะ หาจากอะไรคะ นักเรียนดูนะคะ ต้องหาตัวประกอบของ 18 ก่อน 18 ก็คือ 1 2 3 6 9 18 27 ก็ 1 3 9 27 36 ก็ 1 2 3 4 6 9 12 18 36 ดังนั้นหาตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของ 18 27 และ 36 คืออะไร นักเรียนก็ต้องดูทั้ง 3 จำนวน 1 1 อ้าวใช่ตัวหารร่วม 2 27 ไม่มีใช้ไม่ได้นะคะ มี 36 ก็ไม่ได้ต้องให้ครบทั้ง 3 จำนวนนะคะ 3 มีไหมคะ 18 มี 3 27 มี 3 36 มี 3 ใช่ 3 เป็นตัวหารร่วมมากนะคะ ตัวหารร่วมยังไม่หารร่วมมากนะคะ ต้องสรุปให้ครบก่อนทุกอันนะคะ 6 อันนี้มี 27 ไม่มี 36 มีใช้ได้ไหมคะ ไม่ได้ต้องให้ครบทั้ง 3 จำนวนนะคะ 9 18 มี 9 27 มี 9 36 ก็มี 9 ดังนั้น 9 ก็เป็นตัวประกอบร่วมนะคะ 18 27 หมดแล้วไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของ 18 กับ 27 ก็คือ 27 และ 36 ก็คือ 1 3 แล้วก็ 9 นะคะ แต่ถามหาตัวหารร่วมมากที่สุดของ 18 27 และ 36 คืออะไร คือ 9 เพราะมีค่ามากที่สุด ดังนั้นหรมของ 18 27 และ 36 ก็คืออะไรคะ คือ 9 นั่นเองนะคะหรมนะคะ ตัวหารร่วมมากตัวที่มีค่ามาก สรุปบทเรียนนะคะนักเรียนหรมคืออะไร ถ้าจะหาตัวประกอบร่วม ควรทำอย่างไร หาจำนวนนับที่หารจำนวนนับลงตัว ตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไปนะคะ ได้ลงตัวนะคะตัวหารร่วมมากก็คือหรมของจำนวนนับเหล่านั้นหาได้อย่างไร หาได้จากตัวหารร่วม ที่มีค่ามากที่สุดของจำนวนนับตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไปใช่ไหมคะหรมของจำนวนนับใดๆ หมายถึงจำนวนนับที่มากที่สุดที่นำไปหารจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัวทุกจำนวนเห็นไหมทุกจำนวนด้วยนะคะ ต้องลงตัวทุกจำนวนที่กำหนดมา ถ้ามี 3 จำนวนก็ต้องให้ครบทั้ง 3 จำนวน ถ้ามี 2 ก็ 2 จำนวนนะคะสวัสดีค่ะนักเรียนดูจบแล้วทำใบงานด้วยนะคะ ไม่เข้าใจดูใหม่ได้ หรือถามครูก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ